สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นหางม้าหนีบผมนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้สามารถที่จะสระได้รีดได้ม้วนเพิ่มได้ค่ะนี่พี่ปอเปิลให้ดูที่หน้าร้านนะคะเนี่ยก็คือที่เราหนีบไว้อยู่กับหัวหุ่นนี้นะคะ ก็ใช่เป็นตัวหางม้ารุ่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้จะใช้ได้2แบบค่ะลูกค้าสามารถที่จะ ปล่อยให้เป็นสไลด์ยาวแบบนี้ก็ได้ ก็คือเวลาเราใช้แล้วก็หนีบทับไปกับผมของเราที่เรามัดเลยนะคะ หรือไม่เราก็ พลิกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นงุ้มปลายแบบสวยๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลิกให้ดู สักครู่นะคะ ก็คือเนี่ยคืองานของเขาก็จะเป็นงานที่สามารถสระได้รีดได้นะคะ เป็นงานพรีเมียมเนี่ย พอเราพลิกอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นแบบว่า งุ้มปลายนะคะ เป็นแบบสวอนช่วงปลายๆเราสามารถที่จะม้วนเพิ่มได้นะคะ หรือว่าสามารถที่จะ ตัดแต่งเพิ่มเติมได้ หรือว่าจะรีดตรงก็ได้นะคะ คือถ้าเราใช้แบบนี้นะคะ ก็คือพลิกตัวหนีบอะเป็นแบบจากข้างล่างขึ้นบนจากบนลงล่าง มันก็จะเป็นงุ้มๆแบบนี้นะคะ พอพลิกอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ เนี่ย คือมันก็จะเป็นทรง ยาวแบบนี้ ค่ะหนึ่งชิ้นนี้คุ้มมากเลยนะคะโปร350จากราคาปกติ599ค่ะสระได้รีดได้เป็นไหมชนิดพิเศษนะคะ สวยแล้วก็มีหลายสีให้เลือกนะคะ ใครที่สนใจชอบมัดผมเนาะก็ทักแชทแอดมินเพจได้เลยค่ะ 0818268893 จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของร้าน Pople Wigs นะคะเนี่ยคือคุณภาพของเส้นไหมสวยมาก อันนี้คือเรา จับงานจริงให้ดูเลยนะคะ เป็นงานที่เราขายก็คือแค่เราหนีบทับไปกับผมที่เรามัดไว้ มันก็จะเนียนสวยแบบนี้ค่ะ ก็คือเนี่ยลักษณะการหนีบเรามัดผมก่อนนะคะ แล้วเราก็หนีบทับไปกับโบเลย มันก็จะกลายเป็นผมของเราที่ เขาเรียกอะไรนะ เป็นทรงตามที่ตัวหางมาที่เราเลือกแบบไปนะคะ ก็จะสวยเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นแบบงุ้มก็ได้นะคะ เนี่ย งานตัวเดียวกันนะ พลิกขึ้น กลับด้านตัวหนีบ มันจะได้เป็น เขาเรียกอะไรนะสองทรงสวยๆเลยค่ะ นี่น่ารักนะ งานสวยนะคะ ลูกค้าใครอยากได้ก็ทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะ พลิกได้ง่ายๆ ชิ้นเดียวจบ คุ้มมาก นะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับเราเซต จัดแต่งทรงอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเราพลิกด้านนี้มันก็จะเป็นสไลด์สวยๆแบบนี้แหละ เป็นงานสวยนะ โอเคนะคะ ใครอยากได้ทักแชทแอดมินเพจเลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศจ้า